ครับก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้วันที่ 27 นะครับ กันยายนพุทธศักราช 2563 นะครับ มื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัด บ้านนานะอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ซึ่งมื้อนี้ทายกทายิกาทางวัดคณะกรรมการทางวัด
ครับ สำหรับในช่วงต่อไปนี้
นะฮะก็จะนำไอ้ไข่
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มขึ้นโดยพราหมณ์เจ้าพิธี
นะฮะ นำเข้ามาวัดนะฮะเพื่อบวงสรวง
นะจะประกอบพิธีบวงสรวงเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะผมจะนำพาพี่น้องเข้าฟังทางโฆษกเพิ่นเว้าเลยนะครับ
นะดังนั้นพี่น้องนะที่มาแล้วก็มานั่งที่เก้าอี้ให้เต็ม
บ่าวบ้านจอ บ่าว จอยลูกอีสานลำน้ำชี
นะ อยากมี
นะมีโอกาสได้มา
โชคมีลาภนี่มานั่งที่เก้าอี้
ร่วมกับพี่กับน้อง ทางอำเภอสนามชัยเขตนะฮะ
นะ ให้พราหมณ์ท่านเจ้าพิธีได้
ไอ้ไข่นะฮะ
ประกอบพิธีบวงสรวงกันก่อน
ช่วงนี้ทาง โฆษกเพิ่นกำลัง นำเข้าสู่พิธีพี่
ครับนั่งที่เก้าอี้เลยครับถ้าไม่พอเดี๋ยวบอกนะมีเก้าอี้เสริม
น้องฟังทางเสียงกระจายเสียง ช่วงนี้เพิ่นก็ทำพิธีบวงสรวงนะฮะมีพี่น้องโอ้มาหลายนะฮะ มาขอเลขขอเบอร์ละมื้อนี้ฮะเพิ่นนำไอ้ไข่ มาบวงสรวงอยู่ที่วัดบ้านนา อำเภอสนามชัยเขต นะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราผม บ่าวจ่อยลูกอีสานนะฮะมีโอกาส ได้มาร่วมกันร่วมงานนะฮะ มื้อนี้มีพี่น้องมาหลายนะฮะมาหลายใกล้เลขที่ออก มาเอาหวยเอาเบอร์เอาของดับของดีนะฮะซึ่งคณะกรรมการวัด ทางวัดบ้านนา จังหวัดฉะเชิงเทรา นะอำเภอสนามชัยเขตนะเพิ่นจัดขึ้นนะบวงสรวงไอ้ไข่ นะฮะ ผมถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งละทาง พราหมณ์เพิ่นกำลังทำพิธีบวงสรวงนะครับ นี่ก็เป็น มีโรงทานนะมีโรงทานมีทายกทายิกามีพี่น้องมาร่วมงานหลายนะครับเต็มวัดเลย นะนี่ผมกำลังถ่ายพี่น้องได้เบิ่งละ นะอาจจะถ่ายไกลแน่เด้อนะครับ พิธีบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์นะของไอ้ไข่ นะมื้อนี้เป็นวันที่27นะครับ27นะครับ เดือนกันยายนพุทธศักราช2563นะฮะ ผมก็มีโอกาสได้มาร่วมกันร่วมงานเพิ่นนะบ่าวจ่อย ลูกอีสาน นะครับ พี่น้องเบิ่งพิธีบวงสรวงเพิ่นนะครับ เดี๋ยวได้ของรักของดี ผมจะถ่ายทางน้ำมนต์พุ่นละให้พี่น้องเบิ่งนะนี่ ช่วงนี้ก็ กำลังเข้าพิธีนะฮะ กำลังเข้าพิธี เป็นการประกอบพิธีทางพราหมณ์เพิ่นนะ ได้ยินเสียงทางเสียงเครื่องขยายเสียงเพิ่นแหน่ดังตึ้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 งนะฮะ เข้าไปถ่ายใกล้บ่ได้นะเพราะเป็นพิธีเพิ่นนะครับ โอ้พี่น้องทางลอตเตอรี่ก็หลายคักมื้อนี้ทางโรงทาน มีผู้จิตใจ ศรัทธา ร่วมเป็น เจ้าภาพโรงทานก็หลายนะฮะเต็มวัด วัดบ้านนานะอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะ มื้อนี้ก็เวลาประมาณ เกือบ 4 โมงนะเป็นพิธี บวงสรวงไอ้ไข่นะ ไอ้ไข่ก็ซึ่งเป็นศิษย์โด่งดังของหลวงปู่ทวดนะ เพิ่นได้นำมาบวงสรวงณที่วัด บ้านนาอำเภอสนามชัยเขตนะครับ อ้าวรถก็ถอยรถเครื่องถอยไปละบัด <laughs> โอ้บังในเด้อพี่น้องเอ้ย รถเครื่องเสียงรถ บางหันมันก็จัดแห่กันละ ผมจะพี่น้องเบิ่งในพิธีต่างๆ พี่น้องก็มาหลายนะครับมาหลายนะ พิธีการต่างๆก็กำลังสิเริ่มขึ้นจักหน่อยก็ได้เบิ่งน้ำมนต์นะฮะ ได้เบิ่งทางขันน้ำมนต์เพิ่นนะครับ ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งที่ละนะครับ ก็คงจะบ่ได้อธิบายหยังไปหลายนะครับ นี่ก็เป็นพิธีการบวงสรวงไอ้ไข่ นะครับ
สาธุปสิทธิการิยะ ข้าพเจ้าในนามโหราพราหมณ์
นี่เป็นพิธีบวงสรวงเพิ่นครับ
ขอบอกกล่าวแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง
ฟังเอาพี่น้องไอ้บัด
พระเสื้อวัด พระทรงวัด เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาและลุกขเทวดาที่สัญจรไปมา และกุมารากุมารีทั้งหลายที่อยู่ในสถานธรรมแห่งนี้ ให้ช่วยเปิดทาง เปิดแสงสว่างในการทำพิธีบวงสรวง ในวันนี้ให้ประสบผลสำเร็จ และไปได้ด้วยดีให้สาธุชนที่มาบวงสรวงกราบไหว้บูชาในวันนี้ให้ประสบผลสำเร็จมีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่เป็นพิธีการบวงสรวงนะพราหมณ์เพิ่นกำลังประกอบพิธีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระนางคงคามาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระการเข้ามาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด พูดใดพรายใด อย่าได้เบียดเบียนบีทา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครูแต่หนหลัง คุณครูผู้อยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรชัย ให้ข้าพเจ้า พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ ธัมมังสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังสิทธิมหาประสิทธิ
ครับก็ทางพราหมณ์เพิ่นก็ได้ทำพิธีจบนะครับ เสียงกลองกำลังลั่นขึ้นนะครับ
ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเจ้า ตามขุนเขา ภูมิมาอย่านิ่งเฉย ชั้นจาตุมหาราชิกาอย่าละเลย จะได้เอ่ยบทอัญเชิญเหล่าเทวดา จอมคนทันตะวันออกผู้ยิ่งใหญ่ ทางทิศใต้จอมกุมพันนั้นรักษา ท่านจอมนาคตะวันตกยกบูชา จอมยักษาอยู่ทิศเหนือช่วยเกื้อกูล ตาวะติงสาภพที่นบนอก เห็นชอบ ธรรมช่วยนำหนุน ขออินทาธิราชเจ้าเข้าร่วมบุญ เคารพคุณศาสนาโดยคลาคลัน ชั้นยามามหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์
ในงานก็มีโรงทานหลายพี่น้องเลย
ผู้มีฤทธิ์
นะครับ
เดชา
มีโรงทานมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
แห่งสวรรค์
นะครับ พี่น้องเบิ่งภาพนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับกดติดตามให้แน่บ่าว
ท้าวสยาม เทวราช มาร่วมงาน
จอยลูกอีสานนะครับลูกอีสานบ้านเฮาละนะมีโอกาสมาร่วมกันร่วมงาน
อธิษฐาน วันบวงสรวง บูชาธรรม
ในงานบวงสรวงไอ้ไข่
ชั้นดุสิต
นะ จากวัดบ้านนาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
เทวราช ประกาศก้อง
นะมื้อนี้เป็นวันที่
เชิญพี่น้องเทวดา
27 กันยายนพุทธศักราช 2563 นะครับ
มาตอกย้ำว่าวันนี้มีพิธี บวงสรวงกัน อยู่ในถ้ำกลางพุทธ มหาชน ชั้นนิมมานวดีที่สูงส่ง ให้มุ่งตรงต่อพิธีสร้างกุศล วันนี้วันดีสีมงคล โปรดช่วยดลให้พิธีนี้ล่มเย็น ปะละนิมิตวัตติ สูงสุดที่เหล่าเทวาทุกเข็น หกชั้นฟ้าเทวดาเชิญมาเป็น เพื่อให้เห็นเป็นพยาน
ครับในโอกาสนี้ทางพราหมณ์เพิ่นก็คงสิได้
งานบวงสรวง
ทำพิธีต่อไปนะพี่น้องผมก็ขอถือโอกาสลาพี่น้องในคลิปนี้ไปนะ
กุมารไข่เอิญ
เพิ่นก็จบพอดีนะฮะแล้วพอดีนะฮะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับกดติดตามบ่าวจ่อยลูกอิสานนะครับมาร่วมกันร่วมงาน นี่เป็นการบวงสรวง พิธีของไอ้ไข่นะครับ โชคหมานกันแอนเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ
สลัดชังสะเสนัง